ของที่ตลาดก็ทราบว่ามีหลากหลาย นะครับ
อ๋อ
แต่นี่เป็นพอโรงเรียนแล้วผมไม่เช็ค
อ๋อโรงเรียนซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ตลาด
ผมเช็คถามหมดแล้ว
ก็ก็จะเชิญ ไปเพียงเขตละสองท่านเท่านั้นแต่ว่าไม่ประชุมเลยได้ไหมครับเหมือนกันนะ อาจจะไปประชุมแล้วเอ๊ะมัน เหมือนเหมือนเดิมของเก่าทั้งนั้นนะครับ ก็ถ้าไม่ประชุมก็ดูกันอะไรอยู่นะ ประกอบกับก็มีหนังสือสั่งการจากกกตใหญ่ เราเน้นย้ำถึงเจ้าที่ผู้ปฏิบัติใน ท่านมาด้วยตัวของท่านเองท่านก็ฝากนะครับข้อสังเกต ก็เลยจำเป็นต้องเชิญก็ส่งไปเขตละสอง ไปที่
เราสี่เขตก็แปดคน
ห้องประชุมสภาจังหวัดสภาอบจ ที่มาถึง อีกอันหนึ่งที่มันมีงบประมาณค่อนข้างจำกัดเห็นใจอำเภอความจริงจะมอบให้อำเภอช่วยสนับสนุนด้วยก็คือ หรือเขตละเก้า
ส่งไปเก้าคนครับ
เราส่งไปเก้าคนอำเภอ
ทั้ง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 สองเขต
เพราะนั้นก็หมายความว่าเราสองเขตก็เป็นสี่คนภูขอ โอ้ยภูขอไม่มีเบี้ยเลี้ยงเหรองั้น เราก็จัดสรรมาในรูป นะครับว่าปฏิบัตินะครับ ว่าอนุกรรมการประจำอำเภอนั้นก็จะมีท่านในอำเภอ เป็นผู้อำนวยการ อ่าไม่ไม่ใช่อนุศูนย์อำนวยศูนย์ประสานงานของอำเภอ ก็จะมีท่านในอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำเภอที่ท่านในอำเภอเห็นเป็นการสมควร เป็นกรรมการศูนย์ มอบอนุไปดำเนินการหรือคนอื่นไปดำเนินการได้นะครับ ก็ เป็น
มาวันนี้ก็ ก็อยากจะมาติดตามด้วยกันนะครับในส่วนของทางคณะเองอย่างน้อยก็ มากราบเรียนท่านไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องการจัดตั้งศูนย์ต้องใช้ที่ไหนครับศูนย์ ที่ของของทางอบจยังไม่เสร็จรูปถ่ายของผู้สมัครอะไรต่างๆก็ยังยังไม่เสร็จนะ ทางตำบลภูขอนะครับ เราจะกราบเรียนทีหลังนะครับ ที่
ปิดเรียบร้อยแล้วครับ
หน่วยหน่วยเลือกตั้ง
ที่หน้าอำเภอแล้วก็หน่วยเลือกตั้งปิดเรียบร้อยแล้วครับ
นะครับแล้วก็สพเก้าเห็นแล้วครับเมื่อกี้
ครับครับ
ครับในส่วนของก่อนที่จะ รับฟังปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากท่านก็อยากจะให้ทางท่าน วิรศักดิ์นะครับในการจัดการเลือกตั้ง ครับทุกระดับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในฐานะ
ว่าถ้าดูขอนแก่นกับกาฬสินธุ์อาจจะต่างกันเยอะ เพราะว่าก็ จำกัดเรื่องงบประมาณ คราวที่แล้วเรื่องนายกก็ยี่สิบหกล้าน คราวนี้ก็นะครับ ผมก็พยายามกับคณะนี่นะครับก็พยายาม ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะ สร้างขวัญกำลังใจ โดยเฉพาะ
อ๋อ เห็นรถวิ่งไปที่ว่ากลับไปแล้ว
เดี๋ยวรถก็ติดพอดีเลยฮะ
แต่เขาไปยื่นวันที่เก้าเราก็ต้องไม่รับก็ได้เพราะว่ามันเป็นหยุด
อ๋อ
มันเลยรอดตัวไป แต่ว่าอันนี้ก็เป็น เอ่อที่กรรมการกกจเอ่อไอ้กรรมการกกตจังหวัดเห็นชอบแล้วผมแล้วแต่พวกตัวเพราะว่าวันวันที่เก้าวันเสาร์หรอกผมว่า
ไม่แน่นะทัวร์มา
ไอ้นี้มันอาจจะผิดพลาดได้นะครับ แต่ตัวกฎหมายแท้ๆเนี่ยจริง ๆ มันเราต้องสิทธิ์ครับ
อืม
เอ่อโดยให้ให้เจ้าบ้านหรือให้คนในบ้านนั้นเซ็นรับ
อืม
ทุกหลังคาเรือน นะครับ
อืม
เอ่อ